แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้วแซ่บแล้วบางเดียวได้ผลเลย พอพอพอ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมคนลำชีครับ เที่ยงมื้อนี้ครับผมคนลำชีพาพี่พาน้องเข้าครัวคนลำชีเพื่อที่จะไปตำบักฮุ่งตำมะละกอแซ่บๆนำกันครับพี่น้องไปเลยครับ ครับพี่น้องป้องปายครับสำหรับคลิปนี้ผมคนลำชีขออนุญาตสื่อภาษาอีสานท้องถิ่นบ้านเฮานะครับมื้อนี้คนลำชีจะพาพี่พาน้องไปตำหมากฮุ่งหรือว่าไปตำมะละกอพะพยาป๊อกป๊อกไปพี่น้องไปตำนำกันเลยครับ ครับพี่น้องป้องปายครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่จะเป็นในส่วนของเครื่องเทศที่จะใส่ตำมะละกอนะครับคนลำชีจะใส่ตำคือมีพริกสดนะครับจากสวนนะครับพริกขาวพริกแดงพริกเขียวร่วมกันเลยนะครับต้มต้นหอมนะครับแล้วก็มะเขือเทศลูกหนึ่งผลหนึ่งนะครับแล้วก็กระเทียมสี่กลีบนะครับวัตถุดิบก็คือตัวนี้ครับเห็นบ่นี่พี่น้องหมากฮุงคนลำชีย่ำตำไปแล้วบ่ทันตำย่ำไปซื้อนะครับ เครื่องปรุงก็มีน้ำปลานะครับผงชูรสน้ำปลาร้าต้มน้ำปลาร้าแซ่บน้ำปลาร้านัวป้าพี่น้องลุยกันเลย มาครับพี่น้องปองปายอันดับแรกแหกบานคนลำชีใส่บักพริก กับกระเทียมลงไปเลยนะครับแล้วก็โคกครับพี่น้องตำยั่ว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  คลิปนี้เบิ่งยาวจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อโอ้ฟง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเทียมฟง โอ้ย ฟงไปใส่ละ <laughs> เอากระเทียมฟง เอามือปิดไว้จักหน่อยบังไว้จักหน่อยบ่ได้เห็นบ่พริกฟงออกบ่พี่น้องนี่ฟงเขาคุ้มตาได้แสบได้พี่น้อง ไวขนาดนี้ ไวเลยเด้ ตำพริกให้ละเอียดก็เลยครับพี่น้อง นี่คือเมนูอาหารกินเที่ยงครับพี่น้องป้องปายแวะมาบ้านคนลำชีแล้วก็อย่าพึ่งไปเด้อแวะมาถึงบ้านฮอดบ้านฮอดซองคนลำชีแล้วก็จอดซะก่อนหยุดซะก่อนหยุดรถหยุดล่าจอดเศร้าเมื่อยเศร้าหยังซะก่อนแล้วก็ไปกินข้าวคนลำชีกำลังตำบักหุ่งสู่กิน อย่าเฝ้าไปเด้อ อย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไป เอา สำนีก่อนหลังจากตำแล้วนะครับคนลำชีก็จะนี่เด้อ ฝานบักหุ่ง ลงไปในโคกซะก่อน นี่ ฝานบักหุ่งลงไปซะก่อนพี่น้อง ย่ำย่ำ คนลำชีย่ำไปถ่าแล้วก็ฝานลงไปรวด นี่ ฝานจังซี่เลยฝานใส่โคกเลย จวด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  จวดเอาเสียดจังซี่ล่ะพี่น้องใส่เลย พี่น้องกินข้าวเที่ยงข้าวสวยไปเนาะ นี่ เอาให้พี่น้องป้องไปเบิ่งกันยาวๆโลดบ่ตัดบ่ต่อได้คลิปพี่น้องเอ้ยมา นี่ ไปเลยเบิ่งบักหุ่งดูพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ พี่น้องเห็นบ่ล่ะคือเป็นสีมืดๆเอา นี่ไหม อืม เปิดแฟลชใส่โลด นี่ นี่ฝาลงไปพี่น้องกินผู้เดียวก็ตามมัน เหลือกินก็ใส่ตู้เย็นไปสักตำต่อ ตำหลายๆ ขันบ่ตำหมดก็ตำหลายแล้วก็กินบ่หมดก็เอาใส่จานไว้ ถุงพลาสติกคลุมไว้กินขาบไม่ตัวประหยัด <laughs> อยู่ผู้เดียว นี่ เดี๋ยวฟาดบักหุ่งกันพี่น้อง อันนี้หมากหุ่งหรือว่ามะละกอนะครับเขาสามารถ นะไอ้ถ้าเขาตำบ่หมดก็สามารถใส่ถุงไว้นะครับใส่ ไอ้ตู้เย็นไว้ถ้าตำขาบไม่ก็ได้หรือว่าคันตำหมดแล้วถ้าตำหมดทั้งหน่วยนะครับถ้ากินบ่หมดเขาก็ใส่ตู้เย็นไว้แห้งแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เสียดีเสียที่คนลมพี่บ่ได้ไปตลาดบ่มีบักกอกสุกใส่พี่น้องช่วงหน้าเกี่ยวข้าวหน้าดีเด้มีอันบักกอกอะ มีบักกอกใส่ หอมห่วยๆแล้วก็ใส่ อันปุกกระปูดองนะพี่น้องเนาะโอ้ยคนลำขี้บ่มีกระปูดอง ตะกี้คนลำขี้ดองไว้หลายอยู่ยายนางเราตำมัน แม่บ้านเราตำดีดีแล้วก็ใส่ดีพอด บัดนี้ปูหน้าก็หายากเลยบัดทีนี้ สิได้ไปเลาะตลาดตะลี่ไปหาปูมาให้ไปถดองกินก่อน ดองไว้ใส่ตำหงเอาละพอดีแล้วพี่น้อง เอ๊ะข้อยก็ตำกล้องข่อยน้ำเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็ได้พี่น้อง เอา ใส่มะเขือเทศเขือเขือลงไป ใส่หน่อยเดียวก็พอ นี่นะขาดประกอบพี่น้องเอ้ย เสียดายเสียดาย ขาดประกอบเอา บีบน้ำลงไป บีบน้ำลงไปยักเปียงหนึ่งก่อน ใส่ลายกับสมลายได้เลยพี่น้องมะนาวก็ได้ มะนาวก็อยู่หัวอยู่สวนนี่แหละ อย่าเพึ่งผ่านไปเด้อพี่น้องมากินข้าวกินน้ำมาแวะกินข้าวกินน้ำกันใส่น้ำปลาครับพี่น้อง อย่าเพึ่งเข้มลาย อันนี้ปลาร้าน้ำปลาร้าต้มสุกราดลงไปเลย นี่ใส่น้ำปลาร้าบ่มีปลาปลาแดกตอนเลยพี่น้อง แนวมันเสียบมันอยู่นี่บัดทีนี้ นี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเป็นว่า ผงนัวผงชูรสพ่อแม่พากินมันแต่น้อยเนาะคันบ่กินก็บ่แซ่บคือว่าล่ะว่า <laughs> เอา บัดนี้ก็ ต้นหอมใส่ลงไปหน่อยพอได้ยำพอได้หอม โอ้ขาดปูดองพี่น้องเอ้ยขาดปูดอง ปูดองปูสดเนาะใส่น้ำกันที่แซ่บ มาบัดนี้ยั่วยั่วยั่ว ใส่ล่ะ เดี๋ยวกัน เอายั่วต่อ โอ้ บักพริกขาวด้วยครับพี่น้องไม่เป็นบักพริกกันแดงถ้าพริกแดงมันจะมันจะแดงเต็มครกเนี่ยนี่เป็นพริกขาว สีสันก็เลยบ่ฉูดฉาดปานใด ได้เวลาซิม ได้เวลาซิมแล้วได้เวลาซิมแล้ว ลองซิมกัน อืมแซ่บแล้วพอแล้วแซ่บครับ โอ้แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้วแซ่บแล้วบางเดียวได้ผลเลย พอพอพอ เป็นแซ่บป่ะพี่น้อง ตำค่อยกัน ใส่จานใส่จาน อย่าขวมด้วยจานเลย โงย โงยเลยบึ๊บโอ้โห ของแท้ฟังเสียงควรพี่น้องเลย นี่ เป็นได้พี่น้องตำหุงคนลำขี้ แซ่บคักแล้วที่นี่ ตามเลยในส่วนของนี่ เก็บมาแล้ว พี่น้องเอ้ย นี่ มา นี่พี่น้อง ส้มตำคนลำขี้เป็นแซ่บป่ะครับ เอ้ยมาครับพี่น้องปองไปครับหน้าตาส้มตำคนลำขี้ครับมาอยู่มากินนำกันเด้อครับพี่น้องปองไปเสร็จแล้วครับ